เรียกขวาใจมาพบกูถ้าขวาใจบอกว่ามึงตาย เฮ้ยลูกตั้งอาล้นก็ไม่จุดไม่ปัญหานางยักษ์ ก็ปนแล้ว เรียกหรือไม่เรียก ตามปกตินะจริงนะ ทำอาเจ้านายที่ดีเขาจะไม่ทิ้งลูกน้องหรอก อ๋อนั้นใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเรียกเลย เออกว่าใจกับ กว่าใจมากินข้าวต้มนี่ก็พามาแล้วนี่ อ้อมคืนนี้แม่เว้ย ฮ่ายได้แรง <coughs> เออกว่าใจครับพี่เทง เออกว่าใจมาเจอผมทีนะครับนี่ผมอยากมาติดอยู่แล้วเด้ เออพี่เท่งเราผมตรงนั้นนะพี่เท่ง เดี๋ยวผมจะออกไปช่วยเหลือพี่เท่งแหมโอ้ยนี่แหละบุญของนายเท่งแล้วและกว่าใจมีเจ้านายดีๆแบบนี้ เออพี่หนุ่ยครับเราออกไปหาพี่เท่งกับพี่หนุ่ย ไอ้หนุ่ยปวนเรามาก ไปพี่หนุ่ยออกไปหาพี่เท่ง
ควายใจไปปรางกับผมกินข้าวต้มเดี๋ยว
อ่ะคอยกินเหมือนกันนะ เราอีตายเดี๋ยวก็จะกินข้าวต้มเดี๋ยวมันดิ
โอ้พอรู้แก้วนี่น้องเบา แล้วเธอแก้วมาพบ
<laughs> หล่อจริงๆอ่ะ
พอรู้แก้วนี่น้องเบาแก้วมาพบ ได้ประสบกับมาเร จึงออกว่าจะเต็มเตอ มันจดจ้องมองหน้าพระนอเตย จุดแปลกใจมันรักใคร
ใช่พระองค์ <laughs> หล่อจริงๆเว้ย <laughs>
น้อยล็อกที่ตายโอ่งแล้วนุ ล็อกไรเรา
ไอ้หนุ่ยอย่าพล้ำนะ
ใช่
อยากแล้วนั้น
นี่
โอ้
ไอ้ยักษ์พี่ไรอย่างมันโยหน้ามันดงหลูเลย
นี่ท่านเป็นใครเราคือนางยักษ์
เล่นกับปิด
ปิดเปลือก
เบ็ดดูยักษ์ นางก็ไหวโจร ไอ้นี่นางยักษ์
มึงนินทาใครไว้สัตว์
ว่าใครท่าน
ว่ามึงนะสิ
ว่ามึงไม่ปลื้มแต่ว่ากูเจ็บ
ไอ้หนูก็เป็นเล่นเป็นแม่หนูกว่าใจเหงื่อแตกมันเร็ว
แต่กระแตกกูใจกูกลัว
ซอย
มึงแล่ก้องติดโก้กูได้เต็มหมดนี่แหละนี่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  แล่ที่ไอ้ที่นี่นี่อะไรเด็กตอนโก้กูแล่ที่
เกลือนแหมม
แล่ไอ้ปนมาดิ น้อยนี่เด็กก้องจักริดเดี๋ยวกูแคว้น
นั่นเออ ติดใจตุ้งอยู่นั่นเออถ้ากูเล่มไกลๆปู
กำปูน
น้อยคนเราบ้าเพื่อแต่แคว้นปู
โอ้ยเต็ง ปูนี้ไม่ใช่ปูธรรมดาครับ
จอย
ปูใต้ก้าปากรูครับ
อ๋อปูใต้กาปากรูเฮ้ อันไหนปูใต้กาปากรูมันดีเพื่อ
ดีแต่ไม่ตายในรู
อ๋อลุยหมด
อ๋อจะเจนนั่นของกูแต่มึงจำถึงนะคุณเราถ้าเล่นปลาเนี่ยอย่ารู้เล่นกันปนันพืช
เอาทำไมเดี๋ยวพี่หนุ่ย
ก็ว่าไม่ดี อันเอออันมันคือแล้ววันนั้นกูแคว้นปลาเต็มคอเลย กูหนังเล่นแกงดึงนายยิก
นายยิก
กูเล่นได้แต่กล้องออกยางกว่าใจเหือดตั้งหน้านี่ ถ้าเล่นก็ไม่นานที พ่อโคมือมาลูบเลยว่าเลือดตั้งปี
แล้วเลือดนั้นมาแต่น้อย
ก็รูปปลานั่นแหละแต่ก็วีขึ้นไปตบมุกตบปากว่าแตกอันนี้หมด
อันนี้
เกิดแม่มหน้าอกกูจำวงแต่ตาวงจตุคามเหมือนกัน
จัดปี้กลัน ขวาชัย ทำไม นี่ท่านมาขวางหน้าเราไว้ทำไมคืออย่างนี้ขวาชัยเขาบอกกับขวาชัยตรงไปตรงมา ว่าข้าอยากได้ขวาชัยไปเป็นผัวข้าชอบขวาชัยข้ารักขวาชัย
เอาคำว่ารักของเธอคืนไป เนี่ยนะอย่ามายุ่งกับชีวิตของควีม
แหม่มควีมยมหัวล้วน ควีม ก็มึงควีมกูเบิด
เบิดเดือดแม่มหัวหลานตึงแจ้งแล้วเบิด
ทำไมพี่หนุ่ย
ว่าติงก็แรกดีเก้าเต้นเจ็ด
ทำไม
แขนลานละ
แหม่ม
มาเอาโลกับ ขวาจ้ายักษ์เปรตนี่
ทำไม
ว่าจะโกนเหนียวใครนี่หนังตีจริงเปรตเหนียวนะ มึงว่างๆไงมือจริงนี่ไม่ได้ดามขี้จัดนะมันนั่น จัดตุงมาเนี่ย
น้อย
กูไม่ได้เล่นคุย ว่างๆอยากให้มันจัดเล่นดังยืน
ใคร
มือจริงเหงาแต่ ไอ้ตอนนี้มันขี้จัดมาได้ไหม